ในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บนะครับในเรียกได้ว่าเป็นในการประกอบกิจกรรมทางกายแล้วกันนะอาจจะไม่ใช่แค่เล่นกีฬาอย่างเดียวเพราะว่าอาจจะมีบางทีเป็นการเล่นทั่วไปนะครับหรือว่าการออกกำลังกายด้วยซึ่งมันก็ อาจจะมีหลายสาเหตุนะหลายปัจจัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าในการบาดเจ็บส่วนมากที่เราพบเจอเป็นยังไงนะครับซึ่งมันอาจจะเจอเจ็บกล้ามเนื้อนะแบบว่ามีอาการปวดนะบางทีมีสีม่วงสีเขียวนะตรงผิวหนังอะไรแบบนี้นะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเจ็บเอ็น นะเอ็นแบบบางทีเวลาเรา เคลื่อนไหวนะอย่างเงี้ยเจ็บรู้สึกกึกๆที่เอ็นแต่ไม่ได้รู้สึกที่เป็นกล้ามเนื้อหรือบางที เป็นข้อต่อนะหัวไหล่นะ แล้วแต่ซึ่งมันก็ หลักๆน่าจะมีประมาณ3อันนะกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อทีนี้ เราจะป้องกันยังไงได้บ้างนะครับก็อาจารย์อยากจะบอกก่อนเลยว่าในการป้องกันอาการบาดเจ็บเหล่านี้จริงๆแล้วถ้าเราทำตามขั้นตอนนะแล้ว ก็ปฏิบัติตามกฎกติกาเนี่ยบางทีเราจะลดเรื่องของโอกาสเสี่ยงที่เรา จะเกิดการบาดเจ็บได้เยอะนะยกตัวอย่างเช่น เรามีการ warm up แล้วก็การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ นะก่อนออกกำลังกาย โดยเฉพาะเรื่องของการ warm up แล้วก็การ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายเนี่ยแบบที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่าเป็น dynamic stretching เนี่ยนะครับซึ่ง ช่วงหลังๆมาเนี่ยมันดีมากเลยนะมันมีข้อค้นพบที่ว่าทำแล้วมันมีประสิทธิภาพดีขึ้น นะทีนี้ หลายคนเนี่ยขี้เกียจไงคือแบบขี้เกียจวอร์มขี้เกียจยืดนะก่อนออกกำลังกายมาถึงใส่เลยนะบางทีตัวเราเนี่ยเราไม่ได้มีการ warm up นะครับกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่ออะไรเนี่ยมันยัง ไม่พร้อมใช้งานนะมันยังไม่แบบว่า ยังไม่ร้อนนะยังไม่ร้อน หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยแบบเราไม่ได้ยืดเหยียดแบบมีการเคลื่อนไหวเนี่ยมาถึง เราใช้งานมันเลยเนี่ยมันไม่พร้อมใช้งานนะพูดง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้น อย่างที่เรารู้กันว่าขั้นตอนการออกกำลังกายเนี่ย เรามีการ warm up นะครับเรามีการ work out แล้วเราก็มีการ cool down จริงๆถ้าเราทำทั้ง3ข้อนี้ครบเนี่ยเราก็จะป้องกันอาการบาดเจ็บ ได้เยอะมากแล้วนะ ทีนี้ บางทีมันก็อาจจะเกิดคำถามอีกว่าเอ้ยเราก็ทำนะ warm up work out cool down เนี่ยแล้วทำไม มีโอกาสเสี่ยงในการบาดเจ็บได้อีกก็ต้องไปดูว่าคุณบาดเจ็บจากอะไรตรงส่วนนั้นเนี่ย กติกานะอย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นกีฬากติกาในการเล่นกีฬาแต่ละอันเนี่ยเอ้ยเขามีการใส่อุปกรณ์ป้องกันไหม นะคุณก็ลองดูอันนี้คือปัจจัยที่เราควบคุมได้นะเช่นว่าเราตัวเราเนี่ยเราแต่งกายเนี่ยพร้อมที่จะไปเล่นกีฬานั้นหรือเปล่า นะหรือบางทีเนี่ย โอเคเราแต่งกายพร้อม เวลาเราเล่นตามกติกาเราระมัดระวังทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนหรือว่าคู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามนะแต่บางทีมันอาจจะมีปัจจัยอื่นอีกเช่น สภาพสนาม นะสนามแข่งขันเฮ้ยแม่งมีอันตรายหรือเปล่ามีไม้เสียบลูกชิ้นมีตะปูมีเสี้ยนหนามมี คือเอาง่ายๆสถานที่ไม่พร้อมนะครับหรือบางทีโอเคตัวเราดีสถานที่ดีเฮ้ยอากาศแม่งไม่ไหวเว้ยแม่งร้อนจัดเลยนะเสี่ยงเป็น heat stroke อะไรแบบนี้นะ มันก็มีหลายอย่างนะที่เป็นปัจจัยเสี่ยงและแต่ว่าเราก็สามารถป้องกันได้นะครับในการป้องกันเราพยายามจะ ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดเหตุร้ายแรงนะ ทีนี้ พอเราเรื่องของ warm up ไปแล้วนะ ถ้าเรา warm up อย่างถูกวิธีหลายคนถามว่าแล้ว เราจำเป็นจะต้อง warm up นานแค่ไหนหนักแค่ไหน โดยทั่วไปส่วนมากนะเรา warm up เนี่ยก็อาจจะ ถ้าเป็นกีฬานะครับ ก็จะมี warm up แบบทั่วไปนะแล้วเราก็จะมีการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการเคลื่อนไหวนะ Dynamic Stretching แล้วก็อาจจะมีการ warm up แบบเฉพาะเจาะจงของแต่ละชนิดกีฬานั้นๆนะ บางทีก็อาจจะ10นาที15นาทีบางทีก็ครึ่งชั่วโมง บางทีมันแล้วแต่ชนิดกีฬานะมันบอกยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวเราที่จะเป็นคนออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาเนี่ย เราพร้อมนะเราพร้อม คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ฉันพร้อมแล้วร่างกายฉันพร้อมแล้วฉันสามารถใช้งานมันได้แล้วค่อยๆไปนะครับ warm up อาจจะเริ่มจากแบบว่า 50-60% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดนะซึ่งอันนี้เราก็สามารถคำนวณได้ มีสูตรในการคิดค่าคำนวณอันนี้ไม่ยากนะครับ เราให้หัวใจเรามันเต้นเร็วนิดนึงนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของความสามารถสูงสุดนะครับ ทีนี้ วอร์มเสร็จแล้วก็ยืดใช่ไหมยืดแบบ dynamic แล้วก็วอร์มเฉพาะเจาะจง ในช่วงที่เรา work out หรือว่าเราออกกำลังกายเนี่ยอย่าลืมระมัดระวังตัว บางทีเราเลือกเป็นการออกกำลังกายไปฟิตเนสไปยิมนะครับใช้เครื่องออกกำลังกายเนี่ยสังเกตดูด้วยว่าเฮ้ยเครื่องที่เราใช้เนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้หรือเปล่า หรือว่าบางที ถ้ามันดูแล้วเฮ้ยมันไม่ค่อยน่าใช้มันเสี่ยงบางทีเราก็อาจจะต้องบอกเขานะ ท้ายที่สุดเลยในการที่เราจะ cool down นะเราอาจจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบหยุดนิ่งค้างไว้นะครับเป็น static stretching เนี่ย เพื่อที่ว่า เราไม่อยากให้ เวลาที่ร่างกายเราทำงานนะครับร่างกายเรามีการใช้พลังงานใช่ไหมทีนี้พอใช้พลังงานเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะมีของเสียอะไรพวกนี้ที่เป็นอยู่ในเรื่องของระบบพลังงานเนี่ยเราไม่อยากให้มัน ค้างอยู่ในตัวกล้ามเนื้อเยอะนักนะครับเราก็อยากจะให้มัน มีการคลายออกให้มันไปรีไซเคิลใหม่นะได้นะครับพวกนี้ ก็สามารถทำได้ซึ่งไอ้ตรงนี้เราอาจจะบอกว่าเอ้ยบางที พอเรา เล่น เวทเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเรา เขาเรียกว่าอะไรมันปวดเมื่อยอ่ะบางทีเราถ้าเราไม่ได้ยืดนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่สมควรนะอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันด้วยนะครับแบบหยุดนิ่งค้างไว้ อันเนี้ยเชื่อว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยหลายคนเนี่ยรู้นะครับรู้แล้วแต่บางทีหลงลืมไปนะครับหลงลืมไปขี้เกียจกับหลงลืมเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญมันมากเพียงพอนะ ลืมบอกไปว่าบางทีเนี่ยในการ cool down หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายเนี่ยบางทีอาจจะใช้เวลามากกว่าการ warm up เลยนะ ซึ่ง มันก็มีข้อดีของมันด้วยนะครับอย่างเช่นว่า เรารู้ว่า องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเนี่ยเพื่อสุขภาพเนี่ยมี5ตัวนะ5ตัวก็จะมี ความอดทนของระบบไหลเวียนแล้วก็ระบบหายใจใช่ไหม1เลย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับความอ่อนตัวแล้วก็องค์ประกอบของร่างกาย จาก5ตัวเนี้ยนะ จะมี2ตัวนะครับที่จะต้อง ทำแน่ๆเลยต้องเป็นปูพื้นฐานให้กับคนทั่วไปและนักกีฬาแน่ๆเลยก็คือความอดทนของระบบ หัวใจแล้วก็ไหลเวียนโลหิตนะครับ หัวใจปอดหลอดเลือดพวกนี้แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ2อันนี้ต้องเป็นพื้นฐานแต่หลายคนนะลืมเรื่องความอ่อนตัวไปนะครับลืมให้ความสำคัญกับความอ่อนตัวซึ่งความอ่อนตัวเนี่ย เราก็สามารถ พัฒนาและก็คงไว้ไม่ให้มันเสื่อมถอยได้ด้วยกิจกรรมง่ายๆเช่นการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างที่บอกไปนะครับทั้งก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกาย แค่นี้เองนะมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับเพียงแต่เราต้องใส่ใจมันนิดนึง ส่วนอีกอันนึงที่จะป้องกันการบาดเจ็บได้ดีเลยนะซึ่งนอกจากว่าป้องกันอาการบาดเจ็บ ได้แล้วเนี่ยยังส่งเสริมหรือว่าพัฒนาเรื่องของความสามารถในการออกกำลังกายตัวเราได้ดีด้วยนั่นก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งอาจจะได้มาจากการฝึกด้วยแรงต้านนะการยกเวทการใช้ยางยืดการใช้ เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันหนักกว่าปกติที่เราเคยทำ ซึ่ง พวกท่าออกกำลังกายต่างๆเหล่านี้เราก็ควรจะออกกำลังกายให้มันสอดคล้องกับชนิดกีฬาที่เราเล่นนะครับชนิดกีฬาที่เราใช้มันมี ลักษณะการเคลื่อนไหวอย่างไรนะ ซึ่ง หลักๆแล้วในการป้องกันการบาดเจ็บเนี่ย ก็อยากจะให้เสริมเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับยิ่งเรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากเนี่ย เราก็มีแนวโน้มที่ว่าจะ มีร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็มีความอดทนของกล้ามเนื้อด้วยซึ่งมันจะต่อยอดไปสู่การพัฒนาเรื่องของพลังของกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับซึ่ง ไอ้พวกนี้มันก็ ดีต่อตัวเรานะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องของความอ่อนตัวนะความอ่อนตัว ดูในส่วนของพฤติกรรมสุขภาพเราด้วยบางที บางอย่างเนี่ยบางทีเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะ แล้วเรารู้สึกว่าโหไม่ไหวแล้วมันตึงเกินไปมันอะไรแบบเนี้ยบางทีเราอดทนนิดนึงนะครับลองฝืนหน่อยนึง พอร่างกายมารับรู้ว่าเฮ้ยเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วเราไม่ได้มาทำร้ายมันนะโอเคมันก็จะปล่อยให้เราได้ยืดนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยหลายคนจะชอบแบบว่าพอยืดปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับ10วินาทีนะบางทีอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าบางทีมันน้อยเกินไป อยากให้ทำสัก30 วินาทีนะหรือถ้าบางทีมันตึงมากๆหรือบางคนประสบการณ์สูงหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมากถึง3นาทีเลยก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆบางทีเราดูหรือเราทดลองฝึกโยคะดูนะก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบหนึ่งนะซึ่งผสมผสานเรื่องความแข็งแรงเรื่องของการทรงตัวด้วยนะ มันได้หลายอย่างนะ โอเคในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บ ที่จะพูดตรงนี้ก็ น่าจะมีอยู่หลักๆอยู่ประมาณนี้นะตัวเรานะครับเสริมความแข็งแรงกับความอ่อนตัวป้องกันตัวเราใส่อุปกรณ์ป้องกันนะ ส่วนเรื่องของปัจจัยภายนอกเนี่ยบางทีเราต้องดูด้วยสถานที่เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของสภาพอากาศกฎกติกาการเล่นระเบียบการอะไรพวกนี้เราต้องศึกษาให้ดีนะเพื่อไม่ให้เรา เกิด การบาดเจ็บซึ่งเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยอันเนี้ยเราป้องกันก่อนจะเกิดเหตุแต่ว่าถ้าเกิดเหตุแล้วบาดเจ็บไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงเราควรทำยังไงเดี๋ยว เราค่อยมาพูดกันอีกทีนึงนะ ก็ป้องกันบาดเจ็บป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับที่อาจจะมาจากการเล่นกีฬาหรือการประกอบกิจกรรมทางกายก็มีประมาณนี้นะครับก็ คิดว่า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ หลังจากที่บาดเจ็บแล้วนะครับ โอเคนะก็ทำความเข้าใจใหม่นะครับบางทีที่ให้ฝึกเนี่ยมันอาจจะหนักจะเหนื่อยต้องยืดต้องอะไรต้องฝืนต้องทนกันก็เพื่อตัวเราเองทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ